วันนี้ป้าแบมพามาทำไข่ดาวยำไข่ดาวนะคะยำไข่ดาว นะคะ อันนี้เราก็ ทอดไข่ดาวนะคะ ทอดไข่ดาวสุกแล้ว นะคะ ทอดไข่ดาว เราก็ได้ไข่ดาวมานะคะ สี่ใบค่ะ ไข่ดาวมาสี่ใบนะคะ ได้ไข่ดาวมาแล้วสี่ใบ นี่ก็จะเป็น เครื่องยำนะคะ เครื่องยำไข่ดาวนะคะ ก็จะมี หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ พริกขี้หนูสวนนะคะ แล้วก็มะนาว แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ตอนนี้เราก็จะมา ยำไข่ดาวนะคะ ตอนนี้ไข่ดาวเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ไข่ดาวเราเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมายำไข่ดาวให้ชมนะคะ เมนูนี้เมนูง่ายๆค่ะ ง่ายๆมาก เลยนะคะ ก็ไข่ดาวเพิ่งร้อนๆนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ ไข่ดาว ไข่ดาว ยำไข่ดาวนะคะ แบมก็จะ พริกขี้หนูใช่ไหมคะ พริกขี้หนู มาบีบมะนาวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวป้าแบม จะไม่ได้รสชาติของชีวิตค่ะ บีบมะนาวใส่ไข่ บีบมะนาวก่อนค่ะ บีบมะนาวค่ะ ให้อร่อยอร่อย บีบมะนาว ค่ะ บีบมะนาวนะคะ มะนาวหนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ นี่ก็จะโรยด้วย พริกนะคะ หอมหัวใหญ่พริกนะคะ เทไปเลยนะคะ ที่เรา เตรียมไว้ แล้วก็คลุกคลุกคลุกนะคะ หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่ นะคะ แล้วก็จะมีผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรส นะคะ ผงปรุงรสนิดนึง ผงปรุงรสขอโทษนะคะเสียงดังไปนิดนึงมือเดียวค่ะไม่ถนัด ลูกสาวยังไม่กลับมา ผงปรุงรสนะคะโรยโรยโรยนะคะนิดนึง ผงปรุงรสให้อร่อยค่ะ นะคะ ยำไข่ดาวค่ะ สีสันนะคะ สีสันสวยงาม เติมของหวาน รสชาติก็เค็มนิดนึงนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะนิดนึงค่ะ นิดนึงนิดนึงนิดนึงค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง เผ็ดเปรี้ยวนะคะ เผ็ดเปรี้ยวเค็มนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นรสชาติของชีวิต เมนูมื้อค่ำนะคะง่ายๆนะคะ แล้วก็ น้ำปลานิดนึงนะคะเพื่อนๆ หยดน้ำปลาสักนิดนึง ให้ทั่วหนึ่งหยดสองหยดนะคะ ก็จะได้ นิดหน่อยนะคะ หยดน้ำปลาสักนิดนึงนะคะ เราก็จะทำการ คลุกคลุกคลุกเครื่องให้เข้าเข้ากันนะคะ นะคะ คลุกเคล้าเครื่องให้เข้ากันนะคะ ก็นั่นก็จะเป็นเครื่องยำนะคะ สีสันสวยงามค่ะมะเขือเทศค่ะ อันนี้เราก็จะเป็นเครื่อง ยำนะคะหอมมากเลยค่ะหอมมะนาวพริกขี้หนูค่ะ หอมชื่นใจ นะคะ แล้วเราก็จะ ทาน กับเครื่อง เครื่องที่เรายำนะคะ อร่อยอร่อยค่ะเพื่อนๆ มาทานกันนะคะ ไข่ดาว ยำไข่ดาวสูตรป้าแบมนะคะ ยำไข่ดาวสูตรป้าแบมง่ายๆ อร่อยอร่อยค่ะลูกสาวชอบทาน ก็จะเป็นบางมื้อนะคะ เป็นบางมื้อ ยำไข่ดาว พริกขี้หนูนะคะ ไว้มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อร่อยอร่อยค่ะ ยำไข่ดาวฝีมือป้าแบมนะคะ เผ็ดเปรี้ยวเค็ม สุดยอดนะคะสุดยอดเมนู ได้ครบห้าหมู่นะคะ โอเคค่ะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งให้ป้าแบมด้วยนะคะ เมนูเด็ดง่ายๆนะคะ ยำไข่ดาวป้าแบม kasira นะคะ ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆบ้านทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมนะคะ ให้กำลังใจป้าแบมทุกๆวันนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะรักและห่วงใย เดินทางปลอดภัยทุกๆคนนะคะ อยู่ดีมีสุขไม่เจ็บไม่จนนะคะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ